รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Strong, strong, stronger, stronger. Look at me. ขอโทษนะคะ Holy man, I better up my game. ซีมาไม่เล่นเล่นจริง ๆ เลยนะ
ตกลงมันเฟกนี่เพราะว่า ในรายการมันตีกันแล้วทำไมหลังจากนั้นก็ดีกัน
No, no, no เกมนี้ไม่มีเพื่อนค่ะ
ถามพี่วู้ดดี้ว่า วันนี้คุณแพ้คุณรู้สึกยังไงคะโอ้เดี๋ยวนะคะ พี่เกดห้องนู้นเขาพูดมาว่า ของพี่วู้ดดี้อ่อนมากเลยอะค่ะ ก็สมควรจะแพ้ ตอบว่าอะไรคะคริสตอบค่ะ
พี่คริสรู้สึกยังไงคะ
ตอบค่ะคริสตอบค่ะ ตอบค่ะ
จะพูดยังไงกับพี่เกดคะ
ตอบค่ะ
ทำไมมันขนาดนี้วะ
ใช่ขอโทษนะคะ เอาใหม่ค่ะ ทวนคำถามให้ด้วยค่ะ
อ๋อที่พี่เกดพูดอย่างนั้นน่ะเหรอ
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้พี่วู้ดดี้ก็
คริสก็รู้สึกว่าทำไมพี่เกด ใช่ไหม
ง่ายๆ นี่หยุด โดน อย่างนี้ เกดป้าแกอย่างงู้น อะไรอย่างเงี้ย ในที่สุดเนี่ย คนที่ suppose ที่จะเป็น the face เนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้น
สายการบินแอร์เอเชีย VR Clinic วันนี้เราจะมาคุยกับ3 mentor ครับ ต้องบอกว่าทั้ง3สาวฮอตมาก ลูกเกดบีน้ำทิพย์และคริสหอวัง ใครที่ติดตามรายการ The Face Thailand จะต้องชอบแน่ เพราะเป็นครั้งแรกที่ทั้ง3คน จะมาเคลียร์ประเด็นข้องใจ ประเด็นฮอตที่หลายคนสงสัยกันเหลือเกิน
Strong, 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 strong.
เอางี้ดีกว่า ความรู้สึกโดยรวม ถ้าต้องพูดใช้คำหนึ่งคำเกี่ยวกับ The Face Season 2
แซ่บ
เลิศ
อลัง
ตอนแรกที่เขาติดต่อให้คุณสองคนมาเนี่ยคิดว่ามันจะท้าทายขนาดนี้ไหมคริส
ไม่คิดว่าจะ mentally เหนื่อยเท่านี้ <laughs> คือคิดว่าโอเคค่ะดูจากตารางถ่ายทำแล้วโอเคมันเยอะก็ฟุตมันต้องใช้เยอะการแข่งขันมันต้องนอกสถานที่นู่นนี่นั่นก็เข้าใจค่ะ แต่พอเข้ามาแล้วอะทุกคนเป็นมนุษย์นะพี่วู้ดดี้เรา ก็มีความผูกพันกับทั้งรายการทั้งเด็ก ทั้งอยากจะปกป้องเด็ก ทั้งอยากจะชนะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เกมสนุก
บีล่ะตอนแรกที่เขาบอกว่าบีมาทำ The Face Season 2
สบาย
แต่พอมาถึง
แล้วเป็นไงล่ะ ร้องไห้เกือบ
ไม่น่าเลย
ต้องแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนักมาก
ร้องไห้หนัก
วันนี้ตาบวมมาก
วันนี้ที่ถ่ายอยู่ก็มีร้องไห้ด้วย
มีค่ะ
โอ้โหแต่ของ
ร้องทั้ง3คนค่ะแต่ต้องรอดู
ร้องทั้งสามวัน
ลองทั้งสาม
ว่าร้อง
นี้ร้อง
คนเลย
เพราะอะไร
สาม
วันนี้ร้องทั้ง3 คน
แต่นี่คนนี้ร้องแบบโอ้โห
ร้องไห้หนักมากจริงๆ
ร้อง หนักกว่าคนอื่น
คนนี้จริงๆไม่ต้องร้องก็ได้แต่ร้องเพราะว่าแบบไม่ไหวเข้าใจทุกอย่าง
ปีนี้เหมือนกับว่ามันต้องงัดมุกใหม่ๆออกมาเยอะพอสมควรนะ
โอ้โห เหนื่อยมากเพราะว่าทำคือปีที่แล้วเราก็งัดออกมาแล้วใช่ไหมแล้วอีก2 mentor ก็ได้ดูแล้วไงเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าอ๋อพี่เกดเขาอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ใช่ไหม ก็เลยแบบต้องหาอย่างอื่นเข้ามาแล้วก็จะบอกว่า ตอนแรกเนี่ยคิดว่าโอ้โหอ่านเกมออกอุ๊ยเดี๋ยวคริสเขาต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวบีเขาต้องทำนี้พลิกเกมเกดตลอดเลย <laughs> จริงๆมันมาก
เอางี้สิ่งที่เราจะคุยกันเนี่ย คนดูในโซเชียลหรือทางบ้านเขาสงสัยกันเยอะมากและสามสาวไม่เคยได้มีโอกาสมาแชร์กันเรื่องนี้ก็เลยขออนุญาตคลายความสงสัยประเด็นแรกน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องจริงกับละคร
ค่ะ
นะมันงงกันนิดนึงทำไมในเมื่อมันเป็นเรียลที่มันจริงอยู่แล้วแต่ทำไมคนดูแล้วมันยิ่งกว่าละครอ่ะถามลูกเกดนะครับ
ถามเกดใช่ไหมจะบอกได้เลยว่าถ้าเป็นละครนะคนเขียนบทก็เขียนไม่ดีเท่ากับรายการเรา
ครับ
เพราะว่ามันคือจริง มันคือเกม เวลาเรามาถ่ายเนี่ย เกดต้องการชนะ เราทุกคนเนี่ยลงเวลาเราจะมาทำแคมเปญหรืออะไรทุกคนตั้งใจทำการบ้านทุกคนเต็มร้อยเพราะว่าต้องการชนะเพราะว่าถ้าชนะนะฉันมีสิทธิ์ที่จะคัดอีกทีมหนึ่งออกอะไรเงี้ย
ในหัวคิดแต่อย่างนั้นก่อน
มันคือ โอ้แน่นอนแน่นอน
ว่าฉันต้องเข้าไปคัดคนออกให้ได้
แล้วเพราะว่าทำไมนั้นเด็กของฉันจะต้องอาจจะถูกคัดออกเพราะฉะนั้นเนี่ยยูจะต้องพยายามที่จะชนะเกมของวันนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันคือมันมีรสชาติของเกมของการแข่งขันนะมันคือ competition อยู่แล้วใช่เพราะฉะนั้นแน่นอน no prisoners I take no prisoners คือเราเต็มที่เลย
มันก็ตีกันจริงในรายการ
ตีกันจริงค่ะ
แต่คุณจะอธิบายอย่างนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ ทั้ง3คนเนี่ยนะคะรับงานนี้มาเนี่ยรับด้วยความ professional เริ่มต้นมาเนี่ยเรามาคุยกันก่อนทั้ง3คนเพราะว่าคริสเองเนี่ยก็ยังไม่เคยทะเลาะกับใครเลยในวงการคริสไม่อยาก
ยังเอ๊ะแปลว่าอะไรยังไม่เคย
ยัง
แต่หลังจากนี้จะมีอีกเยอะครับคุณผู้ชม
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือแล้วก็ไม่คิดอยากจะทะเลาะกับใครเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เกดเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่เขาเห็นคริสตั้งแต่เด็กๆบีเนี่ยเป็นเพื่อนคริสอยู่แล้ว3คนเรามาคุยกันว่า เฮ้ยมันจะต้องทำยังไง ให้เกมมันสนุกแล้ว entertain สำหรับคุณผู้ชม ในเมื่อเกมมันมาแบบนี้ รูปแบบมาตั้งแต่เมืองนอกเป็นแบบนี้ พวกเรารับหน้าที่นี้ ถามว่ามีสคริปต์ไหมอย่างที่ทุกคนต้องการรู้ ไม่มีสคริปต์แต่แล้วทำไมมันถึงมันแซ่บได้ขนาดนี้ทำไมคำพูดใครเป็นคนสอนให้พูดแบบนี้ ไม่มีค่ะ อันนี้ต้องชื่นชมรายการนะคะ ที่เชื่อไหมว่า mentor แต่ละคนมีทีมกล้อง ทีมครีเอทีฟทีมโปรดิวเซอร์ของตัวเอง เขาวิ่งตามเพื่อเก็บอาการสดๆของเรานะตอนนั้น ถามพี่วู้ดดี้ว่า วันนี้คุณแพ้คุณรู้สึกยังไงคะโอ้เดี๋ยวนะคะ พี่เกดห้องนู้นเขาพูดมาว่า ของพี่วู้ดดี้อ่อนมากเลยอะค่ะ ก็สมควรจะแพ้ อย่าให้เจอลูกเกดอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวจะขย้ำให้ตายเลยค่ะ ตอบว่าอะไรคะคริสตอบค่ะ
พี่คริสรู้สึกยังไงคะ
ตอบค่ะคริสตอบค่ะ ตอบค่ะ
กดดันไหมจะพูดยังไงกับพี่เกดคะ
ตอบค่ะ
ทำไมมันขนาดนี้วะ
ใช่ขอโทษนะคะ เอาใหม่ค่ะ ทวนคำถามให้ด้วยค่ะ
อ๋อที่พี่เกดพูดอย่างนั้นน่ะเหรอ
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้พี่วูดดี้มัน
คริสก็รู้สึกว่าทำไมพี่เกด ใช่ไหมนั่นแปลว่าเราต้องขอบคุณพวกแผนกยุแยงตะแคงรั่วสิ
มันไม่เชิงว่ายุแยงหรอกแต่ว่าคืออย่าลืมนะนี่มันคือรายการนี่มันคือรายการเพราะฉะนั้นเนี่ย anything can happen
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มันก็มีหลายๆ ครั้งที่ ทีมงานแม้แต่โปรดิวเซอร์เองก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะทำอะไร
ครับ
แล้ววิ่งกันจนเหนื่อยวิ่งกันจนตากล้องล้มแล้วก็กล้องกระแทกตาแล้วก็ตาเขียวเลยอ่ะมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ยต้องเตรียมพร้อมที่จะวันนี้อะไรจะเกิดขึ้น
คนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมในรายการตีกันแต่พอว่าจบรายการปั๊บก็ไปฉลองกันมันมีอยู่ภาพหนึ่งใน Instagram ซึ่งมันเขาจะขุดภาพแบบนี้ขึ้นมาบ่อยครั้งก็คือภาพเฉลิมฉลองอ้าวตกลงมันเฟกนี่เพราะว่า ในรายการมันตีกันแล้วทำไมหลังจากนั้นก็ดีกัน
คือจริงๆ เราทะเลาะกันในรายการเพื่อว่าที่จะทำให้ทีมเนี่ยของเราเป็น The Face Thailand นั่นคือเกม แต่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ตีกัน แล้วเราก็รักทุกคนเรารักทีมงาน
ครับ
แล้วเราก็เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ คือ เรามาแข่งเรารู้ว่านี่คือการทำงาน
ครับ
ส่วนเรื่องส่วนตัวเราแยกแยะอยู่แล้วชัดเจน
วูดดี้มันเขาเรียกว่าพวกเราอะเราสามคนคือ professional เราแยกแยะว่านี่คืองานและนี่คือ personal เพราะฉะนั้น bad feeling หรือ อารมณ์ค้างหรือมีความรู้สึกอะไรที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยพอจบแล้วเราต้องเคลียร์กัน เพราะว่าวันหนึ่งเกดก็ต้องมาเดินแบบกับบีบีกับคริสก็ยังต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าไม่เคลียร์ มันก็ไม่ได้ไง
อธิบาย
แต่ลึกๆไปนะคริสแต่ลึกๆเนี่ยมันมีเกลียดตกค้าง มันว่ากลับบ้านคริสเธอนี่
มีอยู่แล้ว
มีแค่ที่บอกตรงกลับบ้านไปมีไหม
มีสิมีแล้วก็ปี๊ดก็เลยคิดว่าไม่พูดนี่กู
มีบ่อยด้วย
อะไรเงี้ย แต่พอตื่นเช้ามาความรู้สึกมันก็หายแล้วไงพอมาก็เจอฮัลโหลว่าไงจะเจออะไรหรือพอมันค้างก็แบบว่าเดี๋ยวนี้ก็จะส่งมาละ
เรามีไลน์กลุ่มกัน
ทุก คนโอเคไหม บีแรงไปนะ sorry นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี
หลังจากถ่ายเสร็จคืนนั้นในไลน์มีส่งข้อความหากัน
Of
มี มีไลน์กลุ่มกันค่ะ
มีไลน์กรุ๊ปกัน เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นไอเดียของคริสใช่ไหมที่บอกเฮ้ยเราต้องมีเพราะว่าเราจะได้มีอะไรเราจะได้เคลียร์กัน
ใช่ดีมากที่มีขอบคุณ
ใช่
อันนี้เป็นช่วงกำไรสำหรับคุณผู้ชม และคุณจะได้ฟังเป็นครั้งแรก รู้สึกว่ามันเคืองระหว่างที่เล่นอยู่ในรายการ character บีน่ะเพราะอะไร
เพราะว่า she เปลี่ยนเกม I ตลอดเลยอะ แล้วมันแบบ นึกออกไหมแล้วแบบว่าแต่ชอบนะชื่นชอบเพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยไม่คิดว่าบีจะเล่นเกมจะอินกับเกมขนาดนี้
ทั้งประเทศก็ไม่ได้คิดลูกเกด
ฮะ
ทั้งประเทศก็ไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้
ใช่ไหมใช่ไหมก็เลยแบบโอ้โหช็อกมาก เป็นรู้สึกว่าจะเป็น elimination ครั้งที่สองอะที่แบบว่า
เร็วมากเร็วมาก
หันมาแล้วแบบว่า ขอโทษนะคะ Holy man, I better up my game คือมันเป็นอย่างนั้นคือกลับมาบอกตัวเองว่า เฮ้ย you เผลอไม่ได้นะ เพราะว่านี่ she มาแบบ
เต็ม
she มาไม่เล่นเล่นจริง ๆ เลยนะ she มาแบบ โอ้โห she กะชนะเลย
และคริสล่ะเคืองเรื่องอะไรในเกม
เพราะว่ามีแต่ตัวแข็งๆ ไปอยู่ทีมเขาหมดเลยอะทุกคนต้องการเด็กสองสามคนอะยกป้ายหมด
แข็งๆอยู่ในนั้นหมดเลย
และเด็กมันก็เลือกคริสเลือกคริสหมดเลยอะ
แล้วเราเป็นไงคะกรี๊ดไหม
ก็กรี๊ดสิก็เลยเพราะฉะนั้น I ต้องกัด
นี่ขนาดงัดตุ๊กตาทอง
โมโหตั้งแต่ตอนแรก
งัด
แล้วเป็นไงล่ะ
ค่ะ
แล้วผมเพิ่งทราบว่าเอามาเองด้วยไม่ใช่พ็อปเอามาเองด้วยจะ
เอามาเอง
เอาไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ
คุณแม่ดูโพยหรอ
พี่เกดไปไหนอ๋อ
พี่ลูกแก
มีพ็อปครับ
อันนี้คือรางวัลอะไร นี่คือรางวัลตุ๊กตาทอง ฉันมีของฉันเว้ย ฉันไม่ได้ไปซื้อมา
พี่
มงกุฎเทียร่าก็เอามาเอง
เอามาเอง
เอามาเอง เกดเตรียมมงกุฎนี้มาหลาย week แล้ว ไม่ได้ใส่สักที ขอครั้งหนึ่งนะคะ ทีมลูกเกด ได้บัลลังก์กลับคืนมาแล้วจ้ะ
บอกแล้วไงว่ามันไม่มีสคริปต์พี่คิดดูนั่งเนี่ยจะยกป้ายอยู่ดีๆพอถึงเนี่ยน้องคนเนี้ยพี่เกดพูดอยู่ตามปกติที่ทุกคนต้องทำว่าอยากได้เด็กเพราะอะไรอยู่ดีๆพี่เกดหยุดนะคะ ทีมงานคะอย่างนี้เลยนะทีมงานคะขอตุ๊กตาทองเกดด้วยค่ะหนูแบบอะไรพี่เกดอะไรอะ น้องคะ พี่เกดเกินไปแล้ว
ไม่หรอกมันคือบอกตรงๆเลยว่า ปีนี้เนี่ยคือไอเดียตุ๊กตาทองเนี่ยเราคิดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วว่าซีซั่นนี้เนี่ยเพราะว่าพอเรารู้ว่าเป็นบี เป็นคริสโอ้ แล้วฉันจะเอาอะไรกับเขาเอาอะไรมาสู้ในการแสดงแคทวอล์กนี่ I มั่นใจอยู่แล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนฉันมีตุ๊กตาทองต้องเอามาเป็นกิมมิค ก็เลยตั้งใจว่าโอเคจะเอามาตอนไหนก็เลยตั้งใจเลยว่าจะต้องเอามาตอนที่เนี่ยเพราะว่า ฉันอยากจะได้เด็กคนหนึ่งที่มี background เป็น
Acting
acting
ใครนะที่
แล้วเป็นไงล่ะง่อยก็ไปเห็นไหมก็ไปทีมเขาเสร็จ
ตาบีบ้าง
ค่ะ
เครื่องอะไรในลูกเกดในซีซั่นนี้
ว่าแรงมากค่ะ ด่าว่าทีมมีแบบว่าไม่แพงดูแบบ cheap แบบว่า ขาสั้นคือว่าตลอดจนมีแบบเฮ้ยจริงเหรอลูกทีมเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยมันก็มีเขื่องบ้างเพราะเราก็เหมือนแบบ ไม่ได้อะเขาจะแบบบิวให้ลูกทีมเราแบบว่ากำลังใจตกลงไปไม่ได้เราก็พยายามฮึด ต้องสู้
แล้วของคริสล่ะ
ก็นั่นแหละเลือกใครไปนะแย่งกันอยู่ทีมนู้นหมดเลย
ตัวเด็ดๆทั้งนั้น
โมโห ใช่
ของคริสล่ะเครื่องอะไรในลูกเกด
เขาได้สวยๆหมดเลย
ของพี่เกดนะคะ คือพี่เกดเนี่ยเพราะว่าเขามี เขาเรียกว่าประสบการณ์การเป็น mentor จากซีซั่นที่1 พี่เกดเขาจะเก่งมากอะไม่ว่าจะแคมเปญอะไรนะ
ครับ
เวลาเราคิดมาสมมติบางทีมันก็สลับกันไปแข่งที่1ที่2ที่3ถ้าพี่เกดมาสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะคว่ำหมด เพราะว่าพี่เกดเขาจะมีความแบบเป็นครูที่มีสอนอะไรแล้วแบบเซอร์ไพรส์อะแล้วเขาจะชนะทุกครั้งเขาจะมีความเป็นครูที่ เขาดึงอะไรของเด็กออกมาได้ก็ไม่รู้อะคือเก่งมาก ส่วนของบีเนี่ยคริสกับพี่เกดเวลานั่งดูทีมบีนะ ไม่ค่อยได้ลูกเอาอีกเอาอีกนิดนึง จะได้ตอน 15 วิสุดท้ายแล้วชนะ
เออไอช็อตสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหรือถ่ายอะไรก็ตามอ่ะ
เดินแฟชั่นโชว์หรืออะไรก็ตาม 15 วิสุดท้าย ทีมบีน้ำทิพย์ได้ทุกครั้ง จะเป็นแบบ
มองหน้ากี่ละ
อีกแล้ว ใช่พี่
อีช็อตนี้ดูได้อีกแล้ว
พูดถึงบีเนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ยต้องบอกยอมรับว่ามาเต็มแล้วก็มาแรงพอสมควร กับหลายๆเหตุการณ์ใช่ไหมที่เรื่องบีอ่ะกรณีลูกเกดให้ตียากกับบีเอ่ย กรณีที่บีอ่ะคัดน้ำหวานออกและอีกมากมายเนี่ย
ค่ะ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง น้องแสดงได้เก่งมากเลยนะคะที่ตบมือ
มันหนักมะในเวลากระแสเขากลับมาเพราะคุณก็ได้อ่านเลยถูกไหมล่ะ
คือจริงๆไม่คิดว่ากระแสจะแรงขนาดนี้นะคะเพราะจริงๆเราคิดว่าคือบีมาเราคิดเลยว่านี่คือเกมทำยังไงก็ได้ให้ทีมเราชนะเพราะฉะนั้นส่งใครมาเราไม่คิดว่าจะมีคนแอนตี้เราเยอะขนาดนี้แต่เข้าใจค่ะตอนที่เลือกน้องน้ำหวานออกเนี่ยเขาเป็นเหมือน target ที่คนไทยชอบอะหน้าไทยสวยแล้วคนก็อินว่าอุ้ยลูกนี้คือต้องเป็น The Face เป็นนางเอกละครได้เลยอะไรเงี้ย ด้วยความที่คนเชียร์เยอะมากตัดออกปุ๊บเหมือนตัดหัวใจคนอะ ทันทีเลยมาหลังจากรายการจบปุ๊บ
ปีกเลย
รูปแรกที่โพสต์รูป IG คือคอมเมนต์มา 3,000 ภายใน5 นาที 10 นาที 5,000 6,000 มาเรื่อยๆเลยก็แบบเอ้ยอ่านไม่ทันคือเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นในใจคิดไหมว่าโอ้โหทำไมแยกแยะไม่ได้เลยว่านี่คือเกมไม่ใช่ชีวิตจริง
ก็คิดเหมือนกัน คือ ไม่แน่ใจคนอาจจะไม่เข้าใจรูปแบบรายการก่อนหน้านี้ว่ารายการเนี่ยมันคือหา
ครับ
The Face ไม่รู้อยู่ทีมใครอะแต่หาคนหนึ่งเราเป็นมีหน้าที่ที่เราจะส่งลูกทีมขึ้นไปให้เป็น The Face ให้ได้
16พี่ก็เคยผิดพลาดเหมือนกันนะเขาบอกว่า
อันนั้นเขากำลังใหม่
เฉดสี หน้าน้องดูไม่มีอะไรถ้าให้
บ้าน นี่เคยถ่ายแบบเหรอ
สมัยนั้นออบอ้วน
Strong, strong, stronger, stronger. Look at me. นี่ไง Look at me. Look at me now.